สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Call Me Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการ ใช้โปรแกรม WorldEdit นะครับ เป็นเกี่ยวกับเนี่ยไอที่มันสร้างสูงๆเนี่ยก็คือใช้ WorldEdit นะครับแต่เข้าไปดูข้างในก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะสอนการทำว่าทำยังไง อย่างนี้นะครับมันออกแนวแหลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอัปโหลดอยู่ก็ไม่เป็นไรช่างแม่ง อะไรวะ ไม่รู้อะออกไปข้างนอกกัน อย่างนี้นะครับ ออกมาแล้วอยู่อย่างนี้นะครับ สมมุติเราหาที่สักที่หนึ่งอย่างเช่น เอาตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ง่ายๆเลย ขี้ๆ basic basic เลยอะสมมติเราต้องใช้อันนี้นะครับ ใช้ขวานไม้ คลิกซ้ายที่ใดที่หนึ่งของ อย่าไปคลิกบ้านผมนะ โอเค คลิกที่ใดที่หนึ่งของพื้น map ก็ได้ โอเค คลิกซ้าย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ first position นะครับ set โอเค แล้วตรงไหนวะจุดไหน อ๋อ แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้อีกทีนึงนะครับ โอเค คลิกอย่างนี้ เอ้ย มันจะไม่เห็นภาพดิ มันต้องตั้งบล็อกเอาไว้ ตั้งบล็อกไว้แม่งเลย จะได้เห็นภาพ อย่างนี้นะครับ โอเค คลิกซ้ายทีหนึ่งโป๊ะ มันก็แตกนะครับ แล้วก็ยืนรอสัก 5 วิ 1 2 3 มาแล้วมันต้องแค่ 3 ก็พอแล้ว โอเค แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็กดนะครับ ทับทับ set set แล้วก็ตามด้วยชื่อบล็อกหรือว่าเป็นหมายเลขที่เราอยากให้มันเป็นนะครับ อย่างเช่น อยากให้เป็นอะไรดีวะ เอาบันเรืองแสงได้แบบว่า glowstone นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการมันก็สมมุติเราอยากให้เป็นตรงกลางเป็นแบบโบโบก็อย่างนี้นะครับ กดลงไป คลิกจุ๊บให้มันแตกนะครับ แล้วก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทับทับเซตศูนย์นี่คือแอร์นะครับ เป็นบล็อกที่เอาไว้โล่งๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกรอบ แล้วถ้าเราอยากให้มันไปใต้ดินนะครับ ก็ ไอสัตว์ลงไป ไม่ไอ้ใช่มันกดผิดผู้ผิดผิดผิด คลิก อันนี้ครับตีลงไปข้างล่างก่อน ตีลงไปข้างล่างก่อน โอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง โป๊ะ แล้วก็บินขึ้นซะ โอเค บินขึ้นแล้ว แล้วก็มาคลิกข้างบนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ คลิกขวา แล้วก็ ทับทับเซตศูนย์ปุ๊บ มันก็เป็นหลุมลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ไม่สวยอะครับ มันไม่ได้ดั่งใจเลย เราก็ต้องมาตีข้างๆนี้ คลิกปุ๊บ แล้วขึ้นไปข้างบนตรงนี้ คลิกอีกทีนึงปุ๊บ โอเค คลิกขวา ทับทับเซตให้เป็นหินอย่างนี้นะครับ มันจะได้ดูแบบงามๆ คลิก เอ้ย ไอ้เชี่ยซอมบี้ ช่างแม่ง กู กด game mode อยู่ ไม่สนใจ ทับ เซตศูนย์เอ้ย <laughs> ทับผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทับทับเซตหนึ่งโอเคให้เป็นบล็อกนี้ เอาตี โบ๊ะ ขึ้นข้างบน ขึ้นบน ขึ้นบน เซตจึ๊บ ทับทับ เซตหนึ่งโอเค ซอมบี้ก็อยู่ในถ้ำไปนิรันดร์การ คลิกซ้าย คลิกขวา ทับทับ เซตหนึ่งโอเค อย่างนี้ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อย่างนี้นะครับ คือถ้าแบบขี้เกียจมาตีก็คลิกซ้ายแม่งทีหนึ่งเงี้ย เอ้ย ข้างล่างมันคือถ้ำ ไม่อยากลง แล้วก็คลิกขวาอย่างนี้ทีหนึ่งโอเค แล้วก็ ทับทับเซตอยากให้เป็นอะไรดีวะ เอาเป็นสัก ซอมบี้แม่งร้องตามนะครับ คิดไม่ออกเว้ย ต้องไปดูชื่อนะครับ กดตัว E เพื่อค้นหาชื่อที่เราอยากจะได้มัน เอาเป็นกระจกแล้วกันเนาะ โอเค glass ทับทับทับ set glass จะได้ส่องเห็นข้างล่างอีเหี้ยเห็นแค่นี้เอง เอาไปเอาไปเอาไปเราต้องมาตีลงไปข้างล่างเพื่อแบบให้มันเห็นกระจกอยู่ข้างล่างเงี้ย โอ้โห โคตรงามอ่ะ เขาบอกว่าโคตรงามอ่ะ อย่างเงี้ย โอเค คลิกซ้ายทีนึง แล้วก็บินขึ้น ไอสัตว์บิน ไอเหี้ย บินดิ ไอเหี้ย ไอสัตว์ ไอเหี้ย ลง บิน โอเค อ้าว ดูนะครับ มันปิดเรียบร้อยแล้วก็ช่างมัน เราไม่สนใจ เราจะทำนี้ต่อนะครับ คลิก โอเค แล้วก็ทับทับ set 0 air โอ้ แล้วก็ อ้าว อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ กูคลิกผิด อีเหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ เอ้า creeper อีเหี้ย creeper เอ้ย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 เชี่ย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 ตูมบ้านกูไปแล้ว บ้านกูไปแล้ว เอามามามาแก้ตัว แก้ตัว แก้ตัว คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วบินขึ้น โอเค แล้วไปตรงนู้น วางบล็อก วางบล็อกหนึ่งอย่างงี้ แล้วก็คลิกขวา จุ๊บ แล้วก็ทับทับ set air โอ้โห มันช่าง perfect อะไรอย่างงี้ ข้างล่างพอมีซอมบี้เดินมาก็ เอ้า เอาไฟดับ เอ้ย ระเบิด TNT เหี้ย ใครแม่งเล่นวะ TNT แล้วก็เอาแก๊สมาวางทับไว้ ไอ้ที่เราไอ้นี่ไว้ โอเค ปิด จึ๊บ จึ๊บ แค่นี้คุณก็ยังไม่ได้บ้านหลังหนึ่งนะครับ คุณต้องทำเพิ่มอีก โอ้ยเชี่ยโอ้ยสัตว์แหลกหมดเลยเชี่ยสะดุ้งหมดเลยเหี้ยเอ้ยสะดุ้งหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหแหลกเลยกระตุกเลย เอากูบินลงไม่ได้ ลงได้ละ โอเค ก็ขอจบการ เอาขอจบการ อะไรวะ รีวิว การใช้ WorldEdit นะครับ ก็บ้านที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ก็เละไปแล้ว คุณก็ลองทำกันเองนะครับ แนะนำให้ใช้ TNT แล้วจุดไฟตู้มบ้านแม่งทิ้งไปเลยนะครับ